สวัสดีครับ วันนี้ 5 กันยา 66 นะครับ วันนี้จะมาทำการ จับ ปลาหมอนะครับ ตรวจเช็คดูว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ 19 มิยอ 66 นะครับ ตัวจะใหญ่แค่ไหนแล้วนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับ ที่ตัก ถัง เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เริ่มกันเลย เสียวกล้องตกน้ำมาก จะใช้อาหารล่อก่อนนะครับ เหมือนปลาจะรู้เลยครับไม่มากินเลย ปลาไม่มากินเลยครับ สงสัยมันจะเห็นเงาเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะค่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมากินแล้วนะครับ เป็นการสุ่มจับนะครับไม่รู้จะได้ ตัวใหญ่ไหม จะได้ตัวเล็ก หรืออาจจับไม่ได้เลย ก็เป็นไปได้ โอ้ไม่ได้เลยสักตัว งานเข้าแล้ว โอเคได้แล้ว แค่นี้พอครับ2ตัวพอครับ เดี๋ยวขอ พักกล้องก่อนครับครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ2ตัว นะครับ ไม่รู้ว่า เป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กไม่รู้นะครับ ก็ ตัวประมาณ3 นิ้วได้ครับ ประมาณ3 นิ้วครับ3 นิ้วไม่เต็ม นะครับ แต่ ตัวใหญ่กว่านี้มีอยู่นะครับ อันนี้จะตัวเล็กกว่า นี่ตัวเล็กกว่านะครับ ตัวนี้ประมาณ2 นิ้วกว่า เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งดีกว่านะครับผม เดี๋ยวจะปล่อยคืนนะครับเดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวปิดกล้องก่อน ครับอันนี้เป็นบ่อที่2นะครับบ่อนี้ประมาณเกือบ200ตัวนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับว่า จะจับได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้ใช้การจู่โจมแบบรวดเร็ว จับได้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้การจู่โจมแบบ F16 ก็มาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวดู ตัวที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นตัวนี้แล้วมั้ง หรือตัวนี้เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ก็ไซส์ ไล่เรียงกันนะครับไล่เรียงกับไอตัวตะกี้นะครับ บ่อแรกนะครับ ก็3 นิ้ว 3 นิ้วมือเรานะครับ เกือบเต็ม นะครับ บ่อนี้จะใช้เสมอกันเลย อันนี้ก็3 นิ้วเต็ม เดี๋ยว เพราะว่ามันดิ้น นะครับ ตัวนี้เป็นเกล็ดแดงๆด้วยไม่รู้เป็นโรคไหม หรือว่ามันกัดกันมันน่าจะไล่กัดกันมั้งครับ เพราะว่ามันบ่อมันเล็กแล้วก็ปล่อยเยอะนะครับเกือบ200ตัวนะครับ190กว่าตัว แต่โดนปลาช่อนกินไปเหลือไปประมาณ10กว่าตัว เหลือประมาณ180กว่าตัวนะครับตอนที่ปล่อยไปใหม่มันจะมีปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับจับออกไม่ทัน และบ่อนี้ยังไม่เคยถ่ายน้ำด้วยนะครับ ก็ อาศัยน้ำฝนที่ไหลลงมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว จะมาอัปเดตทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ คือทั้งสองบ่อนี้จะเริ่มทยอยจับ หลังปีใหม่นะครับช่วงหลังปีใหม่ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ ที่ติดตามนะครับ FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดซับตะไคร้ให้ด้วยครับไม่ต้อง กดใบมะกรูดก็ได้นะครับขอบคุณครับ